หลังการสิ้นพระชนม์ของอีวานจอมโหด ในปีคศ 1584 รัสเซียเข้าสู่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความโกลาหล รัชทายาทของอีวานอ่อนแอ และเมื่อพระโอรสองค์สุดท้ายสิ้นพระชนม์ในปี 1598 ราชวงศ์รุริกที่ปกครองรัสเซียมาหลายศตวรรษก็สิ้นสุดลง การแย่งชิงอำนาจเริ่มต้นขึ้น มีทั้งกษัตริย์หุ่นเชิด และพระเจ้าเท็จ ที่อ้างตนว่าเป็นทายาทของราชวงศ์ ต่างฝ่ายก็ตั้งตนขึ้นครองอำนาจ จนรัสเซียแตกเป็นเสี่ยงๆ ในขณะเดียวกันศัตรูจากภายนอกก็เข้ามาแทรกแซง กองทัพโปแลนด์และลิทัวเนียบุกเข้ายึดมอสโก ชาวรัสเซียต้องอยู่ภายใต้การครอบครองของต่างชาติ แต่ท่ามกลางความสิ้นหวัง ประชาชนลุกขึ้นสู้ ดมด้วยพ่อค้าและกองกำลังชาวบ้านจากเมืองนิชนีนอฟโกรอด พวกเขาสามารถขับไล่กองทัพโปแลนด์ออกไปได้ในปี 1612 ในปี 1613 สภาโบยาและประชาชนเลือกชายหนุ่มชื่อมิคาอิลโรมานอฟ ขึ้นเป็นซาร์องค์ใหม่ ก่อตั้งราชวงศ์โรมานอฟ ที่จะปกครองรัสเซียยาวนานกว่า 300 ปี จากความวุ่นวายและความทุกข์ยาก รัสเซียได้กำเนิดราชวงศ์ใหม่ ที่จะพาประเทศเข้าสู่ยุคจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ ติดตามตอนต่อไป ปีเตอร์มหาราช ผู้ปฏิรูปรัสเซียสู่มหาอำนาจยุโรป